แผ่นดินไหว อืม นะรักโมนะ ถ้ามีอะไรเอ่อวิ่งขึ้นดาดฟ้านะ
หนูรักป๊าปีนะคะ
รักรักมันมีที่สุดในโลกเลยนะครับ
นะโมตัสสะ
ส่งผลกระทบทั่วประเทศไทยจริงๆค่ะสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาด้วยความรุนแรงที่มากถึง แปดจุดสอง ริกเตอร์ทำให้ตึกสูงทั่วกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงได้รับแรงสั่นสะเทือนอย่างหนักตึกบางแห่งร้าวและทรุดตัวแต่ที่รุนแรงมากที่สุดก็คือตึกที่กำลังก่อสร้างย่านจตุจักรที่ถล่มลงมานั่นเองค่ะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตและผู้คนที่สูญหายเป็นจำนวนมากแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดผลกระทบแค่เพียงทรัพย์สินหรืออันตรายถึงชีวิตแต่แรงสั่นสะเทือนยังกระทบไปถึงจิตใจของผู้คนที่ต้องหนีเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ดังกล่าวเช่นเดียวกันกับอูนไดมอนด์เกรนและสามีอย่างพี่แพ็คที่ต้องติดอยู่ในคอนโดสูงชั้น ห้าสิบ ในขณะที่สามีคอยเอาผ้าห่อตัวเธอไว้ทั้งคู่ทำได้แค่หลบอยู่ใต้โต๊ะและสวดภาวนา งานนี้สาวอูนจึงได้ออกมาแชร์ความรู้สึกหลังจากที่เฉียดความตายมาให้ฟังค่ะ
ที่นั่งอยู่ใต้โต๊ะที่แบบมันสั่นๆแล้วเราลุกไปไหนไม่ได้ลงลิฟต์ไม่ได้ มันมีคิดในใจแค่แบบ เออถ้าไปด้วยกันก็ไม่เป็นไร แบบคิดในใจว่า โหมันคิดมันคิดได้เลยนะว่าแบบ แบบนี้คือคนที่ ที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตมามีเลยอะ เพราะถ้าในโมเมนต์นั้นเป็นใครไม่รู้อะ แต่พอมันเป็นแบบนี้มันน่ากลัวน้อยลงไปเยอะมากเพราะว่า